รังวัดที่ดินคือขั้นตอนสำคัญในการตรวจสอบว่า ขนาดของที่ดินจริงตรงกับที่ระบุไว้ในโฉนดหรือไม่ เพราะในหลายกรณีตัวเลขในโฉนดอาจเกินจริง หรือน้อยกว่าความเป็นจริง เจ้าของที่ดินส่วนใหญ่มักจะรังวัดทุกๆ สิบ ปี เพื่อป้องกันปัญหา เช่น การรุกล้ำหรือการถูกอ้างครอบครองปรปักษ์ การรังวัดแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทหลักๆ ค่ะ หนึ่ง. การรังวัดแบ่งแยก ใช้เมื่อเจ้าของที่ดินต้องการแบ่งที่ดินผืนใหญ่ เช่น เพื่อขายบางส่วนหรือแบ่งมรดก เจ้าหน้าที่กรมที่ดินจะเข้ามารังวัดใหม่และออกโฉนดแยกให้ สอง. การรังวัดรวมโฉนด ใช้เมื่อเจ้าของซื้อที่ดินข้างเคียงเพิ่ม แล้วต้องการรวมแปลงให้กลายเป็นโฉนดเดียวกัน ก็ต้องยื่นขอรังวัดรวมใหม่เช่นกัน สาม. การรังวัดสอบเขต ใช้เมื่ออยากตรวจสอบว่าที่ดินของเรามีขนาดตรงกับในโฉนดหรือไม่ รวมถึงกรณีที่หมุดที่ดินหายหรือแนวเขตไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่จะเข้ามาปักหมุดใหม่และปรับแนวอาณาเขตให้ถูกต้อง สรุปคือการรังวัดที่ดินไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ เพราะมันคือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าที่ดินของเรามีขอบเขตที่ถูกต้องตามกฎหมาย และช่วยป้องกันปัญหาในอนาคตได้อย่างดีเลยค่ะ พบกับเกร็ดความรู้อสังหาได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับท่านที่สนใจอยากทำอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ทาง Winner Estate Education มีอบรมฟรี สอง วัน สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท winnerestate ดอท เน็ต หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด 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 ค่ะ